ส.สำราญทรัพย์
สำราญทรัพย์ตรงนี้เลยครับ ขอให้โชคดีครับ นับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ
ไป ดันไป ดันไป ออกมาจากบุญมาเลยนะครับ ควันบังเรียบร้อย
อย่าหยุด อย่าหยุด
เต้า เต้า เต้านะครับ บั้งไฟอ่อนแอนะครับ ออกลม มันอ่อนนะครับ มันอ่อน มันก็เลยล้มนะครับ สำหรับ ส.สำราญทรัพย์ ย้อย ย้อยลึกแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวถามเบิ่งกันเลยกัน วางหาง เรียบร้อยนะครับ รอฟังเวลาสุดท้ายครับกรรมการนะครับ ทีมงานฉลามขาว ทีมงาน ส.สำราญทรัพย์นะครับ
ทำเวลาด้วยครับ
รุ่นบั้งไฟนะครับ
บั้งสุดท้ายเด้อ ซอยกัน เอาใจซอยกันครับ
กรรมการ กรรมการนะครับ ส่องหาบั้งไฟนะครับ
เดี๋ยวสิประกาศให้ขึ้นก่อน
100 ผ่านไปนะครับ รอฟังเวลาสุดท้ายเลยนะครับ
310 คะแนน
โอ้ย 310 คะแนนนะครับ สำหรับทีมงาน ส.สำราญทรัพย์นะครับผม ยินดีนำเพิ่นแนะนำนะครับผม เอาคลิปหน้าเขาพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ